สวัสดีครับ เมื่อเราได้เรียนคำสั่งเกี่ยวกับการวนซ้ำไปแล้วนะฮะซึ่งเป็นคำสั่งที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานซ้ำๆนะฮะเราต้องถือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานซ้ำๆได้ดี แล้วก็ทำได้ถูกต้องตามโปรแกรมที่เราเขียนไปและทำได้เร็วด้วยนะครับถ้าเราเรียนเรื่องการทำซ้ำเราสามารถนำเรื่องการวนซ้ำนะครับมาประยุกต์ทำอะไรได้มากมายเลยนะตัวอย่างที่ผ่านมาในคลิปที่ผ่านมาก็เป็นการหาผลรวมนะฮะเช่นต้องการหาผลรวมตัวเลขตั้งแต่1ถึง100นะฮะหรือถึง n ขึ้นกับค่า n ที่เราป้อนเข้าไปว่ามีค่าเท่าไหร่เราสามารถใช้คำสั่งการวนซ้ำมาเขียนได้ง่ายๆนะครับแต่ประเด็นสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าเราจะรู้เพียงคำสั่ง เราต้องนำคำสั่งมาใช้ให้ได้ ไปเจอปัญหาต้องรู้ว่าปัญหานี้นะครับจะนำคำสั่งใดมาใช้นะครับสำหรับ วิธีการคิดคือสิ่งที่เราต้องฝึกเด็กให้คิด ตัวอย่างต่อไปนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำที่มีเงื่อนไขมากขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็จะยกตัวอย่างการเขียนโปรแกรมแบบฟังก์ชันลองดูตามกันเลยนะครับ สมมติว่าเราต้องการเขียนโปรแกรมหาผลรวมของตัวเลขตั้งแต่1ถึง100หรือ1ถึง n ก็ได้นะครับที่หารด้วย3หรือ5ลงตัว การเขียนโปรแกรมแบบนี้ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะฮะเราต้องคิดมาก่อนว่าเราต้องประกาศตัวแปรกี่ตัวครับแล้วตัวแปรนั้นเป็นตัวแปรอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าดูภาพรวมนะฮะของปัญหานี้นะฮะต้องมีตัวแปรที่ใช้นับแน่เลย นะฮะแล้วก็ต้องมีตัวแปรนะสำหรับเก็บผลรวมนะฮะโดยตอนแรกนะฮะถ้ายังไม่เจอตัวไหนที่หารด้วย3หรือ5ลงตัวนะครับผลรวมนั้นก็จะเป็น0งั้นวิธีการคิดนะครับอาจจะออกแบบอัลกอริทึมได้แบบนี้เลยครับ เริ่มต้น นะครับก็บอกว่าตัวแปรที่เก็บผลรวมนะครับให้ตัวแปรชื่อ sum ครับเก็บผลรวม นะบอกว่าเริ่มต้นนะครับผลรวมก็มีค่าเป็น0แล้วก็ให้ x เป็นตัวนับเริ่มตั้งแต่1นะจากนั้นครับเราจะเช็คครับทำซ้ำครับสมมติว่าผมต้องการหาผลรวมของตัวเลขตั้งแต่1ถึง100แล้วก็เขียนโปรแกรมวนซ้ำครับวนซ้ำ100ครั้งและการวนซ้ำ100ครั้งนั้นนะครับต้องเช็คครับว่าครบ100ครั้งหรือยังถ้ายังไม่ครบ100ครั้งนี่คือคำสั่ง for นั่นเองนะฮะถ้ายังไม่ครบ100ครั้งก็ต้องเช็คครับตัวเลขนั้นหารด้วย3หรือ5ลงตัวเปล่า ถ้าตัวเลขนั้น หารด้วย3หรือ5ลงตัวจริงครับ sum เท่ากับ sum บวก x ก็เอาตัวเลขนั้นไปรวมกับ sum นะฮะจากนั้นนะครับเพิ่มค่า x ขึ้น1ค่านะฮะแล้วกลับไปเช็คครับว่าครบ100ครั้งหรือยังถ้ายังไม่ใช่ก็วนมาแบบนี้แหละฮะ นะจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขนั้นหารด้วย3หรือ5ไม่ลงตัวนะครับก็กลับไปเพิ่ม x เรื่อยๆทุกท่านดูนะฮะ ถ้า x มีค่าเป็น1เริ่มต้นนะครับก็เช็คว่า1หารด้วย3หรือ5ลงตัวเปล่า ถ้า1หารด้วย3หรือ5ไม่ลงตัวก็กลับไปเพิ่ม x ก็เป็น2นะพอเป็น2ปั๊บก็กลับไปเช็คอีกครับหารลงตัวเปล่าถ้ายังไม่ลงตัวก็กลับไปเพิ่ม x เป็น3จากนั้นก็พบว่าหารด้วย3ลงตัวก็บอกว่า sum เท่ากับ sum บวก x นะครับคราวนี้การเขียนโปรแกรมแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับถ้าครบ100ครั้งแล้วเนี่ยก็แสดงผลรวมแล้วก็จบโปรแกรม ประเด็นสำคัญของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะครับ เราต้องทราบว่าเราจะทราบได้ยังไงครับว่าตัวเลขนั้นหารด้วย 3 หรือ 5 ลงตัว นั่นคือสิ่งที่เด็กต้องคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขไหนจะหารด้วย 3 ลงตัว หรือหารด้วย 5 ลงตัวนะฮะก็หมายความว่าเอาตัวเลขนั้นหารด้วย 3 แล้วมีเศษเป็น0นะฮะเหลือเศษเป็น0นะครับจากนั้นตรงนี้มี 2 เงื่อนไขละ พอมี 2 เงื่อนไขก็ต้องมี <coughs> ตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์มาเชื่อมครับตัวดำเนินการนั้นก็คือตัวดำเนินการที่อาจจะเขียนว่าตัวดำเนินการ or นะฮะหรือตัวดำเนินการหรือนะครับคือถ้า เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็นจริง ผลลัพธ์ก็จะเป็นจริงแล้วก็จบไป เพราะฉะนั้น งานลักษณะนี้นะครับเขียนโปรแกรมได้แบบนี้เลยครับ ดูนะฮะ sum เท่ากับ0คือตัวแปรนี่นะครับ sum มีค่าเท่ากับ0จากนั้นครับ x ครับให้ x เป็นตัวนับครับ x ก็วนตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 101 และเพิ่มครั้งละ1นะเพราะว่าคำสั่ง length ตัวนี้นะครับเวลามันวนไปปั๊บเนี่ยตรงนี้ต้องเกินไปค่าหนึ่งนะฮะจากนั้นครับการเช็คตรงนี้นะฮะก็เช็คว่าถ้า x นะครับหารด้วย 3 ลงตัวคำว่าหารด้วย 3 ลงตัวหมายความว่าหารแล้วเหลือเศษเป็น0หรือเปล่านี่ฮะ x เปอร์เซ็นต์3เท่ากับ0ไหมถ้า x เปอร์เซ็นต์3เท่ากับ0จริงนะครับผลลัพธ์ก็จะเป็นจริงก็อะไรครับพิมพ์ค่า x ผมให้พิมพ์ค่า x ตัวหนึ่งก่อนแล้วก็บอกว่า sum เท่ากับ sum บวก x นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าหารด้วย 3 ไม่ลงตัวอาจจะเช็คอีกครับหารด้วย 5 ลงตัวเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็นจริงนะครับผลลัพธ์ก็จะทำ sum เท่ากับ sum บวก x ตรงนี้นะครับอยากให้ทุกท่านเห็นนะครับการเปรียบเทียบระหว่าง flowchart หรืออัลกอริทึมกับโปรแกรมซึ่งเป็นไปได้ไม่ยากครับและเราก็เอาตัวอย่างนี้เขียนเป็นโปรแกรมได้เลยนะพอเรียนตัวอย่างนี้ไปแล้วนะฮะทุกท่านอาจจะลองคิดต่อก็ได้ครับให้แทนอันนี้นะฮะทำ100 ครั้งให้ป้อนค่า n เข้าไปถ้า n เป็น100ก็ทำแบบนี้ถ้า n เป็น500ก็หมายความว่าตัวเลขตั้งแต่1ถึง500นะฮะที่หารด้วย3หรือ5ลงตัวมีค่าเท่าไหร่ลองประยุกต์ดูลองดูตัวอย่างแล้วประยุกต์นะฮะคราวนี้ ถ้าผมจะเขียนโปรแกรมคำนวณค่านี้ครับ ทุกท่านดูตามนะฮะผมจะคำนวณทางคณิตศาสตร์ครับฟังก์ชันนะครับ f(x) เท่ากับ x กำลัง2บวก1สมมติว่าผมต้องการคิดแบบนี้ครับ f(x) เท่ากับ x กำลัง2บวก1นะฮะโดยที่ x นะครับมีค่าตั้งแต่1ถึง10เพราะถ้า x นี้มีค่าตั้ง1ถึง10ทุกท่านทราบดีครับถ้า x มีค่าเป็น1เป็นไงครับ ถ้า x มีค่าเป็น1นะครับ f(x) ก็มีค่าเป็นอะไรครับ มีค่าเป็น2นะฮะถ้า x มีค่าเป็น2นะครับอันนี้ f(x) ก็มีค่าเป็น5เพราะฉะนั้นในการเขียนโปรแกรมแบบนี้นะฮะเราสามารถเอาตัวอย่างการวนซ้ำมาใช้ได้ลองดูนะครับเราจะเขียนโปรแกรมนี้ยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นตัวอย่างโปรแกรมนี้นะฮะผมเริ่มต้นแบบนี้เลยครับ สร้างโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะฮะ นะสร้างโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะฮะผมก็บอกว่าผมต้องคำนวณนะครับ fx เท่ากับ x กำลัง2บวก1ไม่ใช่เรื่องยากครับผมก็วนลูปครับ for นะฮะ for นะครับ x ครับ in นะฮะ range นะครับแล้วก็อะไรครับ1ไปจนถึง11เห็นไหมฮะในการวนลูปนี้ทำอะไรครับวนลูปนี้ก็คำนวณครับ y นะฮะ ผมให้ y เนี่ยคือค่าของฟังก์ชันนะครับ x กำลัง2บวก1ก็คือ x ยกกำลัง2ยกกำลังอย่างนี้เลยครับ x ยกกำลัง2บวก1ครับ นะจากนั้นปิ้นครับ ปิ้นนะฮะผมปิ้นอะไรดีครับ ปิ้น y นะฮะปิ้น y มันถ้าเป็นแบบนี้ครับไม่ใช่เรื่องยากเลยครับลองรันโปรแกรมดู นะฮะ หรือว่าผมอาจจะเขียนโปรแกรมให้ดูดีหน่อยนะฮะแทนที่ผมจะปิ้น y ผมก็ปิ้นอย่างนี้ครับปิ้น นะครับแล้วก็ให้พิมพ์ว่า f แล้วกันนะฮะ f นะฮะพิมพ์เยอะๆหน่อยนะฮะเอาอย่างนี้ก่อนก็ได้นะฮะผมก็ปิ้นอย่างนี้เลยนะฮะลองรันดูนะครับ นะฮะ ผมตั้งชื่อว่า test นะครับ ลองรันโปรแกรมได้แบบนี้เลยครับนี่คือ fx เท่ากับ x กำลัง2บวก1นะฮะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราอาจจะปรับปรุงโปรแกรมให้ดีขึ้นครับแทนที่จะปริ้นแบบนี้เฉยๆนะฮะผมให้ปริ้นเป็นอันนี้มาด้วยครับ f นะฮะแล้วก็วงเล็บ นะฮะแล้วตรงนี้นะครับก็ x ครับแล้วก็วงเล็บปิด นะฮะเท่ากับ นะฮะแล้วตรงนี้ก็ y โอเคนะครับเพราะนั้นนี้คือพิมพ์อะไรครับพิมพ์ f นะฮะแล้วก็วงเล็บเปิดตามด้วย x ครับแล้วก็วงเล็บปิดเท่ากับนะแล้วก็ y นะลองรันโปรแกรมใหม่ครับ นะก็สบายเลยครับ f ของ1คือ2 f ของ2เป็น5นี่คือการคำนวณฟังก์ชันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีฟังก์ชัน f(x) เท่า x กำลัง2บวก1นะฮะเราสามารถหาค่า x ตั้งแต่1ไปถึงค่าอะไรได้เยอะแยะเลยนะฮะอาจจะไปถึง100ถึงพันก็ได้เราก็ให้คอมพิวเตอร์มันทำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นการคำนวณที่ซ้ำซ้อนก็ได้นะครับคราวนี้พอมาถึงตรงนี้นะฮะผมอยากให้ทุกท่านนะครับรู้จักการเขียนโปรแกรมอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าการเขียนโปรแกรม โดยการสร้างฟังก์ชัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษา C นะครับหรือภาษา Java นะฮะบางครั้งเรียกต่างกันนะฮะบางครั้งก็เรียก method บางครั้งก็เรียก subroutine นะฮะขึ้นกับลักษณะของโปรแกรมย่อยหรือฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นนะฮะแต่ถ้าในภาษา Python นะฮะเราจะเรียกว่าฟังก์ชันฟังก์ชันเนี่ยคือกลุ่มคำสั่งที่เรารวมกันเป็นคำคำใหม่ ทุกท่านลองดูตรงนี้นะฮะ สมมุติว่าผมต้องการจะพิมพ์คำว่า พิมพ์คำนี้ครับปิ้น ท่านดูนะฮะผมต้องการจะปิ้นคำว่าคอมพิวเตอร์ พิมพ์คำว่าคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วพิมพ์ นะครับพิมพ์คำว่า Python นะครับถ้าผมต้องการพิมพ์2คำนี้นะครับ นะฮะลองรันดูนะฮะ ผมต้องการพิมพ์2คำนี้นะครับคอมพิวเตอร์กับ Python เนี่ยจำนวน10ครั้งทำยังไงครับ ถ้าต้องการพิมพ์10ครั้งบางท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับเราก็ใช้คำสั่งวนลูปมา ก็ทำได้ครับหรือทำอีกวิธีหนึ่งนะครับใช้การสร้างฟังก์ชันโดยการสร้างฟังก์ชันเริ่มแบบนี้ครับ def เริ่มด้วยคำนี้ครับ define function ผมให้ฟังก์ชันนี้นะครับชื่อว่า show โอเคนะครับฟังก์ชันนี้ชื่อว่า show แล้วตามด้วย colon ครับแล้วในนี้ครับสังเกตดูนะฮะพอเคาะ enter ปั๊บจะมารอตรงนี้นะฮะตรงนี้ผมเขียน print นะครับคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วก็ print นะครับ Python นะครับเพราะถ้าเป็นเขียนแบบนี้มานะครับผมลบตรงนี้ทิ้งไปนะฮะ มาดูนะฮะ ตรงนี้นะครับ เหมือนกับว่าผมสร้างคำใหม่ขึ้นมาคำหนึ่งแล้วคำคำนั้นชื่อว่าโชว์ผมสามารถเรียกโชว์ได้เลย ดูนะฮะ ในนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้ define function ขึ้นมา define กลุ่มคำขึ้นมาขึ้นว่าโชว์นะฮะและในนี้นะครับทำสองคำสั่ง ผมเรียกโชว์ นะโชว์นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิด ดูนะฮะแล้วผมลองรันดู ปุ๊บ ก็จะขึ้นคำว่าคอมพิวเตอร์กับ Python คราวนี้ถ้าผมต้องการพิมพ์โชว์10 ครั้งผมสามารถใช้คำสั่งวนซ้ำได้ครับ for นะฮะ for x นะครับ in range นะครับและตรงนี้ก็อาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ10ก็ได้ครับ แล้วก็ colon นะฮะแล้วก็เรียกโชว์ครับ เรียบร้อยเลยนะฮะแต่ตรงนี้ต้องระวังนะครับอันนี้คือกลุ่มของ define function เว้นวรรคตรงกันพอเริ่มต้นเขียนคำสั่งใหม่ครับก็มาชิดด้านซ้ายมือนะนี่ต้องระวังให้ดีนะฮะ ลองรันโปรแกรมดูครับ ก็ออกมาแบบนี้เลยครับคอมพิวเตอร์ Python คอมพิวเตอร์ Python จำนวน10 ครั้งนะเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับคือการเรียกใช้ฟังก์ชัน นะครับคราวนี้การสร้างฟังก์ชันทำได้หลายแบบดูนะฮะถ้าเป็นฟังก์ชันแบบนี้เรียกชื่อฟังก์ชันปั๊บทำงานเลยครับผมเรียกโชว์ปั๊บทำงานเลย แต่ผมสามารถทำฟังก์ชันอีกแบบหนึ่งครับส่งข้อมูลเข้าไปครับส่งมาในวงเล็บเนี่ยนะฮะ จากตัวอย่างฟังก์ชันนี้นะครับผมจะสร้างฟังก์ชันที่มีการรับค่าพารามิเตอร์เข้าไป เมื่อกี้ครับเราเรียกโชว์ขึ้นมานะครับเราเรียกโชว์วงเล็บเปิดวงเล็บปิดได้เลยและไม่ต้องมีการส่งพารามิเตอร์เข้าไป ถ้ามีการส่งพารามิเตอร์เข้าไปผมให้พารามิเตอร์ตรงนี้นับคือตัวแปร y ดูนะฮะและผมทำอย่างนี้ครับผมวน loop for นะครับให้ x เป็นตัวนับ x in นะครับ range นะฮะ range นะครับผมรับไป y ครั้ง เอา y มาครับ แล้วก็ colon ดูนะฮะ เอา y ปั๊บ colon ตรงนี้หมายความว่าไงครับหมายความว่าคอมพิวเตอร์จะเอา x ครับนับตั้งแต่ 1 ไปจนถึง y ที่เรารับเข้ามาและพิมพ์คำนี้ครับ จากนั้นนะครับผมเรียกงี้เลยครับโชว์ นะฮะแล้วผมใส่ข้อมูลเข้าไปเช่นผมใส่5ครับ นะฮะใส่5เข้าไป นะครับและลองรันโปรแกรมดูนะฮะอันนี้เรียกโชว์ครับแล้วใส่5เข้าไป5ก็จะเก็บในตัวแปร y แล้วก็จะวนลูปไป x ถึง y ดูซิเป็นแบบนั้นจริงไหม นะก็ทำแบบนี้5ครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับฟังก์ชันนี้นะครับเราเรียกว่าฟังก์ชันที่มีการส่งข้อมูลเข้าไปส่งข้อมูลเข้าไปเป็น y และในนี้ครับก็วนลูป x ไปถึง y นะฮะคราวนี้ผมจะสร้างฟังก์ชันที่มีการใส่ค่าเข้าไปและมีการคืนค่าออกมาก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ผมจะเอาตัวอย่างเมื่อกี้ครับ fx เท่ากับ x กำลัง2บวก1ผมเขียนอย่างนี้เลยครับ สร้างฟังก์ชันนี้นะฮะผมให้ชื่อฟังก์ชันใหม่ว่า fx นะผมชื่อว่า f นะครับแล้วก็ขีด x โอเคนะครับ fx นะฮะแล้วผมรับค่า x เข้าไป สมมตินะฮะแล้วนี้ทำอะไรครับในนี้คำนวณครับ y เท่ากับ x กำลังสอง นะ x กำลังสอง นะแล้วก็บวก1ครับ ดูนะฮะ อันนี้นะครับมีการรับค่า x เข้าไปพอคืนค่าใช้คำนี้ครับ return return ครับ return เลยครับ return y เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมใส่ค่า x นี่เป็น1นะครับ1ก็จะถูกคำนวณนี้แล้วได้ค่า y และ return y กลับมานะคราวนี้ผมลองเรียกอย่างนี้ครับ fx นะครับคราวนี้จะเห็นว่าในฟังก์ชัน fx นี้นะครับยังไม่มีคำสั่ง print ผมเขียนอย่างนี้ครับ กันดูนะฮะ print นะครับแล้วผม print fx นะผมลองใส่2เข้าไปครับ มันถ้าเป็นแบบนี้นะฮะถ้าผมใส่2เข้าไปหมายความว่าเรียกใช้ฟังก์ชัน fx เอา2ใส่เข้าไปในแทนใน x งั้นตรงนี้ครับกลายเป็น2กำลัง2 4บวก1ได้5 5อยู่ใน y แล้วก็ return y มางั้นผลลัพธ์ตรงนี้ต้องพิมพ์5ดูนะฮะพิมพ์5จริงไหม ก็พิมพ์5นะฮะคราวนี้ผมต้องการให้รันไปครับ fx เท่ากับ x กำลัง2บวก1โดย x มีค่าตั้งแต่1ไปจนถึง10ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับผมก็วนลูปเลยครับ for นะแล้วผมก็ให้ตัวแปรให้ชื่อ m แล้วกัน for i ก็ได้นะครับ i in range นะฮะแล้วตรงนี้ครับ1นะฮะไปจนถึง11นะครับ แล้วตรงนี้ครับผมก็เรียกตรงนี้ครับ นะขอ enter มานิดนึงนะฮะ จะได้รู้ว่ากลุ่มนี้นะฮะ ผมก็บอกว่าตรงนี้นะครับผมก็ print fi ดูนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับลองรันดู นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเขียนโปรแกรมให้ดีขึ้นครับให้เป็นอย่างนี้ครับ นะบอกว่าอันนี้นะครับให้พิมพ์คำว่า f ก่อน f นะครับแล้วก็วงเล็บปิด วงเล็บเปิดนะฮะ แล้วก็ตัวแปร x ครับ แล้วก็วงเล็บปิดเท่ากับ เป็นวรรคนิดนึงนะฮะแล้วก็คอมมานะครับแล้วก็เอาตัวนี้มาครับ fx นะครับแล้วใส่ค่า i เข้าไป ดูนะฮะพอรันโปรแกรมเกิดเป็นแบบนี้เลยครับ โทษนะฮะ พอรันโปรแกรมเป็นอย่างนี้เลยครับอันนี้ นะคราวนี้เขียนใหม่เป็นแบบนี้นะครับ for i เท่ากับ1นะฮะไปจนถึงเลยครับไปถึง10นี่ทำ11ครั้งนะครับและพิมพ์คำว่า f นะครับวงเล็บเปิดนะฮะตรงนี้เอา i มาพิมพ์ ดูนะฮะอันนี้เอา i มาพิมพ์นะฮะแล้วส่งตัวแปร i เข้ามาในนี้ นะครับแล้วก็จะพิมพ์ว่า f i เท่ากับตรงนี้นะครับลองรันออกมาครับ คราวนี้ผมสร้างฟังก์ชันแบบนี้และมีการรับค่า x เข้าไปและคืน y ออกมานะครับผมต้องการให้หาค่า fx เท่ากับ x กำลัง2บวก1เนี่ยโดยที่ x ที่ใส่เข้าไปมีค่าตั้งแต่1ถึง10ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ สมมุติว่าผมให้ตัวแปร i เป็นตัวนับ ผมก็ for ครับ i in range นะครับแล้วก็อะไรครับ1ไปจนถึง11นะครับ ปริ้นครับ ปริ้นอะไรดีครับผมให้ขึ้นฟังก์ชันมาก่อนนะครับปริ้นคำว่า f นะครับวงเล็บเปิด นะครับแล้วก็คอมมาครับเอาตัวแปร i เป็นตัววิ่ง นะครับแล้วก็อะไรครับวงเล็บปิดเท่ากับ โอเคนะครับแล้วตรงนี้ก็คือไปเรียก fx นะฮะแล้วก็ส่งตัวแปร i เข้าไป ดูนะฮะเรียบร้อยครับลองรันโปรแกรมดูครับ ได้แบบนี้เลยครับ fx เท่ากับ f ของ1เท่ากับ2เพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้นะฮะทุกท่านจะเห็นว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับคือเริ่มต้นสอนการเขียนโปรแกรม ประยุกต์การวนซ้ำ จากตัวอย่างคลิปนี้ทั้งหมดทุกท่านจะเห็นนะฮะการใช้คำสั่งวนซ้ำในการนำมาประยุกต์ในการคำนวณแล้วก็ให้ทุกท่านเห็นการสร้างฟังก์ชันนะครับซึ่งฟังก์ชันมีหลายชนิดนะฮะการสร้างฟังก์ชันก็คือการสร้างคำคำใหม่เราสามารถเรียกใช้ได้เลย ฟังก์ชันแรกที่ผมให้เห็นนะครับคือฟังก์ชันที่เลยครับสร้างขึ้นมาแล้วเรียกใช้เฉยๆไม่มีการผ่านค่าเข้าไปไม่มีการคืนค่าออกมาจากนั้นก็ให้รู้จักฟังก์ชันที่มีการส่งค่าเข้าไปแล้วค่านั้นนะครับสามารถนำไปดำเนินการต่างๆในฟังก์ชันได้ ส่วนฟังก์ชันสุดท้ายนะฮะก็เป็นฟังก์ชันที่ใส่ค่าเข้าไป และมีการคืนค่ากลับมานะฮะและยกตัวอย่างการคำนวณง่ายๆให้เห็นนะครับ การเขียนโปรแกรมแบบฟังก์ชันนะฮะถือว่าเป็นการเขียนโปรแกรมที่ดีนะครับ จัดหมวดหมู่อะไรได้ดี แล้วก็ เรื่องใดที่เราใช้บ่อยๆ ที่เราเรียกใช้บ่อยๆนะฮะเราจะนำฟังก์ชันมาใช้ ลองดูนะครับไม่ยากครับ